มันจานใกล้ใหญ่เพิ่งครับ
ไก่ป่าคือไก่บ้าน
ไก่บ้านละ
คือบ่เอาไก่ทงคือบ่ย่างอยู่ทงซั่น
มาลงคงเนี่ย
บ่
ก็จิบ่รอลุงให้คง ห้ามได้กินหรอก ก็จิรอได้ก็จิคาได้ป่ะ
กินเนี่ยสิ
ก็จิกินเนี่ย
เช้าหิวพอดี
อืมเครื่องสากกระเบียตีหัว ก็จะได้กินได้
ตีไม่ได้
เมื่อตีก็ไม่ได้กินแล้ว
อย่างเป็นโตเลยครับไก่บ้าน อู้โตบักใหญ่ ไก่แม่ไข่ซ้ำนี่เด้อนี่ ลมหนาวเริ่มเข้ามาแล้วพี่น้องอย่าลืมเด้อดูแลสุขภาพ ด้วยความห่วงใย จากยักษ์ชัยวะ ความห่วงความใยความคิดฮอดคิดถึงความหักความแพง เด้อพี่น้องเด้อมากินปิ้งไก่น้ำกัน เอาแบบเป็นโตเลย อยู่เมืองใดเมืองใด อยู่บ้านอยู่หน้าอยู่ทงอยู่ทา ลูกชายคนเก่งของพ่อก็ กำลังกินข้าว กินข้าวเพิ่นก็ต้มไก่นะครับ ต้มไก่ต้มเองเอ็ดกินเอง เก่งมากเลย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำกินเองเหรอ โอเค เมื่อเช้าก็นึ่งข้าวเป็น ทอดไข่กิน วันตอนเย็นก็มาซักผ้าอาบน้ำเรียบร้อย ก็กินข้าวแล้วก็ไปทำการบ้านนะลูกนะ นี่มันใหม่แท้ๆ เปียกดูดู
อืมอืม หัวมุนนะครับ แล้วไป
เอานกมาไล่นก เอานกมาตัวนก นี่ก็อีกตัว
อย่าดูนะ อย่าดูมัน
ชอบไหม
ชอบ
สวยไหมครับ
สวย
ไก่เมาเหล่าสิว่า สักจุดกูดยิน โอ้ของคนจุดกูด บรรยากาศยามแลงครับ เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่นี่ก็คือเสียงแหนขา แซ่บคัก ใส่แต่เกลือ เอาธรรมศาสตร์ ปิ้งอีกสูตรหนึ่งสิ ใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ขึ้นไปซุปใส่ห้างมดแดง มาปิ้ง มันก็แซ่บ
ทำไมเฮียไม่เคยจำ ทำไมไม่จำ ทำไมไม่ปิดเนี่ย ทำไมไม่ปิด เอาคือย่างกันสั่นแล้วปะเนี่ย
ไก่เมาเหล่าว่าฉันหัวจักกุดกุด
เบ้อบ่มีไผย่างย่างงามคือทิศเนี่ย
อืม
บ่
เห็นนั่นจะว่าบ่ให้กิน
โอ้ยเอาอย่างอื่นให้กินก็บ่ว่าเราเอาตีนให้กินได้ไหม
เออรักเมียก็เมียแดกตีนใช่ครับ
ตีนกับตีนเท้า <laughs> ตีนแข็ง ตีนเด็กน้อยก็สิว่าแล้ว ตุนก็จะแซ่บอยู่ สุดยอดอย่างงามงามงาม นี่ก็มืออาชีพด้วยเนี่ย มืออาชีพย่างกิน เอาละเอาละ อันนี้ก็คือได้บ่ได้นี่ดิ คือสิเมื่อยละ
เกิดแห้งหลายตับ
ทานเหมือน ทานอ่อนหน่อย
ใส่เหลี่ยมเสาหันปังเดือด เสาบินเลย
ไข่เขา
ทานบ่ทานมันทานใส่ทานแข็ง
ทานอย่างนี้
อ่อนลงอ่อนลงเนอะตัวนั้น
ทานมันถูก
ไม่คนละหาบาท
ทานแถมเหมือนเนาะซุ้มนี่
บ่แล้ว สี่อันสามบาท
หาบาท
ห้าบาทโอ้ยอย่าทำแบบนั้นลูกไม่ทำครับ
แพงหาบาท
อย่าทำเชือกขาดนะครับ ปิดเลยปิดเลย
ลุงตา
ได้ก็จะวางของข้างล่างนะจำไว้นะ ให้จำนะวันหน้า
โอ้ไก่ แดงจึงครึ่งแต่ว่า ปิ้งไก่ ตกคำค่อยย่ำแรงมานั่งกินข้าวอยู่กลางสนาม ว่าสิเฮ็ดสนามหญ้าบ้านพังเลยเฮ็ดสนามปูน
สนามกีฬา
ครับ นี่ก็ตัวนี่ก็ปีกหักละ ตัวทั้งนี้ก็ จอง คิดฮอดเจ้าหลาย ไออยากบรรยาย ความเศร้า มาอยู่ประเทศของเขา บ่คือบ้านเฮา ดอกเดือคำแพง ย้อนทุกข์ย้อนยากหาแนวใส่ปากบ่พอแรง อ้ายจึงได้จาก เมียแพง มาสู้ขายแรงอยู่ที่แดนไกล ป่านนี้ลูกเฮา คือสิหัดเว้า จ้อยจ้อย ย้อนจากลูกมา แต่น้อย ป่านนี้คงคอยมือผัว
ยกมาให้แม่หน่อยดิ ยกข้าวมาให้แม่หน่อย หม้อข้าวน่ะสีขาวน่ะ เออนั่นแหละยกมาให้แม่กิน
ถอดปลั๊กถอดปลั๊ก
บอกแล้ว โอ้ยตำทั่ว กับผัดน้ำใหม่ ถอดแล้วก็มาเลยครับ
ผัดหน่อไม้ส้มตำบักทั่ว แกงเห็ด ปิ้งไก่
ขอบคุณครับ เก่งมาก ขอบคุณครับ
หรือว่าตายมื้อนี้ละนกตัวนี้ เป็นเบาหวานมื้อนี้ละ
เป็นตัวนั้นห้องตอบแล้ว เป็นข้าเจ้า
เอามาจาก หกตัว
มาสิบรถ
เอามาใส่อ้อม ย่อยลองมองหันนะ
สั่งสิบอันเลยเพราะว่าเขาแถมสอง
ได้โหลหนึ่ง พอพอสูงกับตีทิศ เอามา เออบัดจังเอาไปใส่มา โอ้หอมขนาด
เอามา เฮงๆครับเอาโทรศัพท์อยู่หันมาให้แน่หน่อย ครับ อยู่ข้างแก๊สนะเห็นไหม เนี่ยเนี่ยอยู่ฝั่งนี้อยู่แก๊สตัวนี้แก๊สตัวนี้ นั่นแหละ อืม ขอบคุณครับ นกตายแล้วเหรอลูก นกตายแล้วเหรอ
มีดมาทิศมีดมา สำเร็จ
มันจะตายฟังเฮงนะเปิดอยู่นั่นน่ะ ถ่ายรูปกัน เหลืองสุดยอด
อื้อหือ
บ่มีไผย่างงามซ้ำที่ย่างย่าง เขาเป็นคนใจเย็นเรื่องย่างงาม คนอื่นย่างนี่ใหม่ก้อนซุป ย่างย่างนี่บ่ต้องห่วง ใหม่ก้อนกิน
ไม่แต่นาทีแรก
บ่เลยหนังสือที่ย่างย่างงาม เรื่องย่างบ่ต้องห่วง มักไว้รส หมูแปดสิบตัวมันก็ย่างผู้เดียวได้ ความงามนี่สุดยอด
เฮ็ดแม่นร้าน ปิ้งไก่ขายซะเป็นอย่างไรทิศ ปิ้งไก่บ้านแบบนี้ไหมขายคือสิดีแท้ เฮ็ดอยู่เฮียนเขาเนี่ย คนมาเขามานั่งกินอยู่นี่ ยามมื้อแลงก็ออกหาลักนะ ไผมากินก็ติดคุกไปนำกัน
อ๋อ กินเมื่อไหร่ น้ำมันแรง เลยสั่ง ก็จะให้
เอา ไปกินอย่างอย่างอย่างงามอยู่วะ ยังกินทำไม
เอาเอา กินก่อนหิวแล้วหิวแล้ว
ไป
ปิ้งไก่บ้านหอมดีสูตรดั้งเดิม
น้ำจิ้ม
ใส่แต่เกลือนะครับ
อืม
ซิมแด เจ้าบอกกินบอกกินเขาบอกให้ที่ทิศ กินแม่มันนี่ดิ เอ้า
เจ้าสมเนาะ
ผสมแม่ตำบักทั่วเนี่ย กินกับเข้ากันครับ ให้บรรยากาศขนาด
โอ้โห ต้องกินก้อนกินก้อนหิวแล้ว หอมมาก นี่ตำบักทั่ว ใส่มือคืออินเดียนะ
เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องว่าสิเว้านิทานมันหิวแห้ง